กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub นะคะ วันนี้เรามีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นบนโลกจะมาเล่าสู่กันฟังค่ะ เพื่อนๆเชื่อหรือไม่คะว่าผู้ชายนั้นก็ท้องได้ เขานั้นเป็นใครมาจากไหน แล้วมีสตอรี่ความเป็นมายังไงกันนะ แถมเขายังเป็นผู้ชายคนแรกของโลกที่ท้องได้อีกด้วย จะเป็นใครนั้นลองไปฟังกันดูเลยค่ะ และผู้ชายคนแรกของโลกที่ท้องได้นั้นก็คือ Thomas Trace Beatie หรือเรียกง่ายๆว่าโทมัส โทมัสนั้นเป็นนักพูดในที่สาธารณะชาวอเมริกัน และเขามีลูกทั้งหมด 3 คนด้วยกัน ซึ่งทั้ง 3 คนนั้น ตัวเขานั่นแหละเป็นคนที่ตั้งท้องและให้กำเนิดเองทั้งหมด โทมัสนั้นเกิดและเติบโตที่รัฐฮาวายในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเขามีชื่อเดิมว่า tracy lagondino ฟังแล้วดูเหมือนผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เขานั้นเป็นผู้หญิงมาก่อน ด้วยความที่เธอนั้นเป็นคนหน้าตาดี ในสมัยวัยรุ่น เธอจึงได้รับเลือกให้แสดงในรายการออกกำลังกายแอโรบิกที่ชื่อว่า เอดา แจ็คโคลวิช รวมถึงเธอนั้นยังได้เป็นนางแบบและนางงามในวัยรุ่นของรัฐฮาวายอีกด้วย จนกระทั่งเธอมีอายุ 23 ปี เธอรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตแบบผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เธอจึงเริ่มปรึกษาหมอและให้ฮอร์โมนเพศชายกับตัวเอง จนกระทั่งเมื่อเธออายุ 28 ปี เธอตัดสินใจผ่าตัดลดหน้าอกให้แบนราบเหมือนกับเพศชาย พร้อมกับผ่าตัดแปลงเพศ โดยใส่อวัยวะชายเข้าไป แต่ในการผ่าตัดครั้งนั้น เธอยังตัดสินใจเก็บมดลูกเอาไว้อยู่ ด้วยเรื่องของช่องว่างทางกฎหมายจากหลายรัฐ ทำให้โทมัสหาวิธีเปลี่ยนสถานภาพทางสังคมของตน โดยเปลี่ยนจาก tracy lagondino เป็น Thomas Beatie ทั้งคำนำหน้าชื่อและเพศในใบเกิด รวมถึงใบขับขี่และพาสปอร์ต ฐานข้อมูลด้านการประกันและการประกันสุขภาพ ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้โทมัสกลายเป็นเพศชายแบบถูกต้องตามกฎหมาย และแฟนคนแรกหลังจากการแปลงเพศของเขา นั่นก็คือแนนซี่โรเบิร์ต เขาและเธอพบรักกันและได้อยู่กินกันแบบสามีภรรยา รวมถึงซื้อบ้านและย้ายไปอยู่ด้วยกันที่รัฐโอเรกอน ต่อมาในปี 2007 โทมัสทำให้โลกได้ตื่นตะลึงกับภาพถ่ายรูปผู้ชายตั้งครรภ์ โดยภาพถ่ายของเขานั้น เขาได้ถอดเสื้อโชว์ให้เห็นท้องที่มีขนาดครรภ์โตหลายเดือน เนื่องจากที่ว่าเขานั้นต้องตั้งครรภ์แทนแนนซี่แฟนของเขา เพราะแนนซี่มีปัญหาทางสุขภาพทำให้ต้องผ่าตัดมดลูกออกไป และไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีก โทมัสได้ตั้งท้องลูกทั้ง 3 คนเองทั้งหมด โดยลูกสาวคนแรกนั้นชื่อซูซาน เกิดในปี 2008 และออสตินในปี 2009 และคนสุดท้ายเจนเซ่นในปี 2010 ทั้งหมดนี้เกิดจากการผสมเทียมโดยอาศัยน้ำเชื้อที่ได้รับบริจาค และเป็นการผ่าตัดคลอดในทุกครั้ง และนี่เป็นเรื่องราวของคนท้องคนแรกที่เป็นผู้ชาย แต่ปัจจุบันมีผู้ชายที่ได้รับการผ่าตัดแปลงเพศมาจากเพศหญิง และให้กำเนิดลูกกันทุกปี ซึ่งแค่เฉพาะประเทศออสเตรเลียประเทศเดียวนั้นมีถึง 54 คนแล้วด้วย เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาดในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนั้นถือเป็นเรื่องราวที่ธรรมดามากๆ ด้วยเทคโนโลยีและการแพทย์สมัยใหม่ ทำให้อะไรๆก็เกิดขึ้นได้ เพื่อนๆว่าจริงไหมคะ วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ